ก็ผมไม่รู้ผมว่าพวกพี่ถามผมดีกว่าเห็นเขาแถลงข่าววันเป็นไงแล้งครับผมรู้สึกที่เห็นเขาแถลงข่าวเมื่อวานก็ก็ดีใจที่เขาปลอดภัยดีใจที่เขาปลอดภัย คุณพ่อบอกว่าโนเองก็ได้โทรไปหาเขาด้วยตอนที่คืนนั้นที่ทราบเรื่องครับก็คือผมโทรไปคุยกับผู้จัดการของของโมนะครับแล้วก็โทรไปหาคุณพ่อครับต้องขอย่อนไปก่อนที่มโมจะตัดใจนะเขาได้ส่งข้อความหรือแมสเตจอะไรบอกเราเออไม่ไม่ได้บอกว่าว่าจะทําครับโมแต่ก่อนหน้านี้เวลาที่เวลาที่ทะเลาะกันหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง เขาเคยมีการที่สั้นแบบนี้ก่อนตอนที่อยู่กับเราผมคิดว่าบางทีก็เป็นคงเป็นเรื่องธรรมดาเวลาที่ทะเลาะก,กันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเลิกกันผมก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นว่าว่าเขาทําอะไรเงี้ยคือผมรู้ข่าวตอนประมาณตอนประมาณทุ่มหนึ่งครับตอนประมาณเย็นๆเ,เห็นภาพจาก เป็นภาพจากข่าวหรือจากอินสตาแกรมทุกอย่างครับกออ็เป็นห่วงเป็นห่วงอืมก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เริ่มมาจากความรักะครับ มันเป็นเรื่องที่เริ่มมาจากความรักเป็นเรื่องที่ที่ถ้าผมย้อนเวลากลับไปผมก็จะรักอืมคนสองคนพยายามจะทําความรักให้มันดีนะครับแต่พอวันหนึง่งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาหรืออะไรก็ตามมันอาจจะจบลงไม่สวยงามแบบที่เราตั้งใจเอาไว้ทั้งสองคนมันก็เลยมีคนเสียใจ แล้วพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ยิ่งไม่มีใครมีความสุขนะครับอืมไม่ว่าจะเป็นทางตัวโมเองตัวคุณพ่อโมตัวคุณแม่ผม,มครับสาเหตุมาจากผมครับขอโทษครับไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็าตามแต่ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจถ้าอะไรที่มันทําให้กระทบความรู้สึกหรือกระทบใจของของตัวโมหรอือเรื่องนี้จะกระทบใจใครก็ตามผมผิดเองครับผมขอโทษตอ,อ,อนนี้สองเดือนที่ผ่านมาแก้ปัญหาแั้ปม่เตใช่ไหมครับสเดือนที่ผ่านมาที่แยกออกมาพยายามแก้ปัญหาคือว่าวอสองเดือนเนี่ยคือตก,ตกลงว่าว่าเลิกครับ มีการไปพบกับบาดหลวงพาคุณพ่อโมคุณแม่ผมไปไปคุยอะไรกันเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าตลอดยเวลาที่ตัดสินใจเลิกกันมาเนี่ยก็มีบ้างที่โมส่งข้อความมาบางข้อความผมก็ตอบบางข้อความก็ไม่ได้ตอบครับคือยืนยันสถานะความสัมพันธ์่าเลิกกันแล้วก็ทำนู้นเหมือนเหอนกับว่ายังสับสนคือบอกว่ามันยังไง เลิกครับเลิกแต่ว่าเรื่องข้าวของที่ยังอยู่ในบ้านข้าวของเนี่ยเราก็เราก็เคยบอกครับว่าจะจะให้เข้าไปเอาตอนไหนก็บอกได้เลยนะแต่ว่าด้วยผมก็เข้าใจความรู้สึกครับสภาพจิตใจของทั้งผมทั้งโมใช่ว่าจะไม่เสียใจกลับไปอยู่กลับไปอยู่ในที่ที่ที่เราเคยรักอะไรอย่างเงี้ย พอเขาบอกว่าอย่าพึ่งเราไปใจยังใจยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยเราก็ยังยังไม่ยังไม่เข้าไปเอาคือเขาขอทีไจะไม่ให้เราเอาของครับใช่ใช่ครับเพราะว่าถ้าไปถ้าไป,าไปแล้วมันยิ่งทําให้เขาเสียใจว่าเรามาเอาไปแล้วใจเขาจะหวิวหรืออะไรเงี้ยเราก็ยังเราก็ยังไม่เข้าไปเอายังไม่เข้าไปทำล่าสุดมีเรื่องของไลน์ที่ที่ บอกว่าบอกว่ายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมีแต่รักจนมันตายคือเรื่องของความสัญญาอันนี้ผมไม่ทราบครับเหมือนเป็นไลน์แชทหรือเปล่าโต้งแต่งโมให้ทำบ้านสัญญาว่าจะรักกันไปจนมันตายครับผมเคยพูดครับในในคลิปในคลิปเอ่อในคลิปในคลิปในคลิปมีไอซีขึ้นมาตั้งเวนใหม่อะค่ะพูดถึงคือครับควาสัญญาเหมือนลาไลน์ยลายหรอที่เราคุยกัน มี่แคปลูกเ้ืรอสองปีจริงๆแล้วเป็นอันที่เราได้คุยกับเขาจริงๆครับใช่ครับเคยคุยแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่อ่ะอันที่แคปลูกอันนี้น่าจะสองปีที่แล้วครับไม่อนุญาตเขาไม่มั่นใจปีกว่าหรือสองปีแล้วผมสำหรับที่บอกรากกันนที่เเป็ารือใช่ครับที่ถามไปถึงเมื่อกี้ที่บอกว่าหลักหลวงที่ได้ไปคุยกันในช่วงสองสองเดือนที่ผ่านมาที่เลิกรับอันนั้นคือไปทำพิธีอะไรครับก็ไปตกลงครับว่าเราจะจะ สาเหตุว่ามาจากอะไรความรู้สึกของทั้งสองคนเป็นยังไงอะไรครับครับให้พ่อแม่ให้ให้ให้พ่อแม่ได้รับรู้ครับผมตอนนี้เรากลับมาศาสนาพุเดวครับหรือว่าตอนนี้เหรอครับตอนนี้ผมผมยังเป็นศาสนาคิตครับแต่ว่าผมไม่ ถึงแม้ว่าผมจะเปลี่ยนศาสนาไปเป็นคริสเตียนผมไม่เคยรู้สึกเลยว่าศาส,สนาไหนดีกว่ากันหรือว่าคําสอนไหนเดียวกันผมแค่รู้สึกว่าคนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกที่จะศรัทธาไม่ว่าจะศาสนาไหนแต่ว่าการปฏิบัติตามหลักทมคาสอนของแต่และศาสนามันก็คงอยู่ที่อยู่ที่ตัวของบุคคลคนนั้นโน้ตี่ขออ,อนกลับไปสาเหตุหลักๆที่เลิกกันเท่าที่โน้ตจะพูดได้แล้วก,กันเนาะ ว่าแล้วเราเราไม่ต้องไปพูดถึงหรอครับเพราะว่าพูดไปแล้วผมว่าไม,ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับใครการที่ผมมานั่งสัมภาษณ์กับพวกพี่ๆผมไม่ต้องการจะให้ใครมาเข้าใจผมมากขึ้นหรือว่าให้ใครมา คือถ้าเขาจะมาสงสารผมแล้วเขาว่าโมผมก็ไม่ต้องการผมไม่ต้องการให้แฟนขับผมหรือใครที่รักผมว่าใครอะไรทั้งนั้นนะครับส่วนเรื่องกระแสที่ว่าผมผมเข้าใจนะครับผมเข้าใจแล้วผมก็ผมอยู่กับมันได้ครับผม ไม่ครับอันนี้ไม่จริงครับเรื่องที่โมโยนข้าวของผมออกมาจากบ้านโมไม่เคยจริงในตลอดระยะเวลาสองปีที่คบกันมาผมคิดว่าเราสองคนหรือตัวผมเองคงไม่จําเป็นต้องพูดว่าเรารักกันมากขนาดไหนเรารักกันมากครับเราพร้อมที่จะความรักมันยิ่งใหญ่ก,กว่าเงินทองกว่าชื่อเสียงในสิ่งที่ผมเลือก ออแล้วตอนที่คบกันโมก็มีโมก็ทําอะไรให้ผมมีความสุขเยอะแยะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องแย่ๆนะครับพอวันหนึ่งเราต้องเลิกกันเราต้องจบกันผมไม่ต้องการเลยให้มันมีการขุดคุยถึงสิ่งที่ออใครทําอะไรไม่ดีอะไรต่อกันไว้เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทําให้ให้ชีวิตใครดีขึ้นมานะครับ เรามีแต่จะวอวยพรว่าถ้าเลิกกันแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตขอให้เขายิ้มได้เร็วๆขอให้เขาเป็นความอบอุ่นของบ้านของพ่อเขาของพี่สาวของแฟนคลับนะครับอันนั้นเราเราอยากให้มันเป็นแบบนั้นครับส่วนตัวเราเองเรารู้อยู่แล้วลหละว่ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าคบกันจะต้องโดนด่านะวันหนึ่งถ้าเลิกกันก็ต้องโดนด่านะแต่ทํายังไงได้ในเมื่อ ในเมื่อนี่มันคือชีวิตตอนที่เราเริ่มจะรักกันมันไม่มีใครอยากจะเลิกหรอกครับอืมแต่ในเมื่อมันมันเกิดขึ้นแล้วมันก็อยู่ที่ว่าเราจะลุกขึ้นในแบบไหนเราจะทําอะไรต่อไปเพื่อใครอืมก็เท่านั้นครับกับการแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะเอลโร่มีความกังวลไหมคะว่าถ้าแตงโมไม่ตองอยู่เขาจะรับพร้อมที่จะรับได้กับกับคำตอบของเรามาไหมเออทุกๆครั้งที่ ที่คบกันมาผมโมคือคนในครอบครัวผมโมเป็นคนรักของผมแล้วก็ผมไม่เคยที่จะผมไม่เคยที่จะคิดจะทำร้ายโมนะครับครั้งนี้ก็เหมือนกันการที่ผมมาพูด แต่ผมเชื่อว่าไม่ว่าผมจะพูดยังไงพูดให้ดียังไงเนี่ยมันก็ต้องมีบางประโยคมีบางคำพูดนั่นแหละครับที่มันจะทําให้มันไม่ได้มีความสุขหรอกมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีครับอืดังนั้นมันก็อาจจะอาจจะมีบ้างครับแต่แต่แต่เขาต้องเข้มแข็งหลังจากนี้เราคิดไหมครับว่าจะตัดสินใจที่จะเข้าไปคุยกับเขาแบบตัวต่อตัวาะว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถจะมีช่องทางอะไรที่เดต่อกับตัวเขาจริงๆคุยกันครับก่อนหน้านี้ก็คุยกัน ผมมันไม่มีใครหรอกครับที่อยู่ดีๆจะเดินออกมาจากชีวิตคนคนหนึ่ง<ม>เดินออกมาจากชีวิตคนที่เรารักมันต้องคุยจ้ะครับไม่คุยก็แย่ดิยหลังจะเกิดเรื่องได้คุยกับทางโมเนี่ยเออหลังจากที่เรื่องมไม,ไม่ไม่ได้คุยครับเราบอกถูกช่างมานอนี้ผมไม่ไมไม ถ้าเขาบอกว่าผมบล็อกผมก็คงบล็อกครับ่วอ,อ,อกลัวไหมว่าหลักจะปะกตอบไปแล้วมักลัวที่เมื่อกี้เรื่องของความกังวลแต่ถ้าเขายังทำในสิ่งที่เขาเคยทำอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาเขาต้องการให้เรากลับไปเป็นคำตอบสุดท้ายของเขาอย่างนเงี้ยน้อจะกลัไงอือผมกลับไปผมกลับไปได้นะครับแต่ ไม่ใช่ในฐานะเดิมทไมรนะการที่ห่างกันออกมาไม่ใช่หมายความว่าผมเลียดเขาหรือผมไม่รักเขาแต่อันนี้เราเราก็ได้คุยกันครับก็ไ,ได้มีการพูดคุยกันแต่ก็ไม่ไดีเทิร์นแน่นอนในช่วงเวลานี้คงยังดีเทิร์นไม่ได้ใช่ว่าเรื่องของความรักเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ว่า เราต้องอย่าลืมหวโอโกคนเป็นพ่อหวอกคนเป็นแม่มันมีหลายอย่างครับที่เราต้องเราต้องดูแลแล้วเราต้องรับผิดชอบรวมถึงน้องด้ไหมที่ต้องน้องอแดงต้องตาเหรคือมันอยู่แล้วครับหมายความว่าในตอนที่เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เขาก็คือผู้หญิงสามคนที่ผมรักที่สุดในชีวิตนะครับก็คือคุณแม่โมต้องตาอืมวันนี้เราเลิกกันไปผมก็ต้องทําให้แม่กับน้องผมยิ้มให้แม่กับน้องผมมีความสุขผมไม่อยากมานั่งร้องไห้หน้ากล้องผมไม่อยากผมไม่อยากให้ใครมาสงสารผมแล้วรู้สึกว่าผมอ่อนแอผมไม่อยากให้ใครมาเห็นผมในมุมตรงนั้นนะครับ ผมจําเป็นต้องยิ้มผมจําเป็นต้องเข้มแข็งเพื่อให้คนที่อยู่ข้างๆผมเขาเข้มแข็งไปกับผมคุณแม่ต้องแต่เลี้ยงดูผมมาแบกรับหลายอย่างเข้ามาในชีวิตแล้วนะครับตอนนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องดูแลหัวใจดูแลความรู้สึกของท่าน ผมไม่คิดจะลบเลยครับผมไม่เคยพูดเลยว่าการตัดสินใจของผมหรือความรักเป็นสิ่งผิดผมยังภูมิใจอยู่ทุกวันนี้ว่าผมได้รักเขา <c oughs> ผมภูมิใจที่ผมไม่ต้องโกหกสือ่อ <c oughs> ผมไม่ต้องโกหกแฟนๆไม่ต้องโกหกคนดูเพื่อให้คนมารักผมว่าวันหนึ่งผมเคยรักผู้หญิงคนนี้ผมรักผู้หญิงคนนี้เท่าชีวิตของผมแต่วันหนึ่งพอเลิกมันก็คือเลิกจะด้วยสาเหตุอะไรผมคิดว่ามันไมนน่มีประโยชน์ที่ใครจะรู้ให้เป็นเรื่องเวลาก็ได้ เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องที่เราศึกษากันไม่มากพอเรายังเด็กเกินไปเร็วเกินไปในการตัดสินใจหรืออะไรก็ตามแต่แต่มันไม่ใช่หน้าที่ม,ม,ทมันไม่ใช่สิ่งที่คนรักควรจะทาว่าเป็นเพราะเธอเป็นอย่างนั้นเป็นเพราะฉันเป็นแบบนี้หรืออะไรผมว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางที่ดีครับนองคะพี่ขอถามเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงคนมองว่าคอนเสิร์ตที่จัดที่ผ่านมาเป็นสริปหรือเป<อ>ล่าวะไรยังไงอะไรอย่างี้ชี้แจงดนึงเออถึงเป็นสริป ผมก็ผิดจะเป็นสคคิปหรือไม่เป็นสคคิปทำไมถ้าผมบอกว่าผมจะไม่พูดผมจะไม่พูดก็ได้ถ้าเป็นสคคิปแต่เพราะผมเนี่ยโง่ผมคิดน้อยผมมีความเข้าใจว่าเออมันเลิกกันแล้วมันจบกันแล้วผมเลยพูดเพื่อมันคือคอนเสิร์ตในนั้นน่ะเออเราเราก็เราก็มีสมาธิอยู่กับอยู่กับหอนั้นในวินาทีนั้นนะครับเออ แต่พอมันมาน,นึกถึงความรู้สึกของเขาผมผิดเต็มเต็มเลยครับผมไม่ควรทําต่อให้เลิกกันไปแล้วผมก็ไม่ควรพูดแบบนั้นแล้วยิ่งยิ่งมีเสียงเฮมีเสียงอะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าเป็นใครเคาก็เจ็บนะครับซึ่งผมผิดครับผมผมผิดอะไรนะครับไม่ไม่ไม,ไม่คือคือเวลาที่ มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะคิดไวแล้วละ่ะว่าเฮ้ยมันจะกระทบความรู้สึกเขามากน้อยขนาดไหนเราก็พยายามตักคัดกรองให้มันออกมาโอเคให้มันออกมาโอเคที่สุดนะครับแต่แต่พอมันเกิดขึ้นในสถานการณ์จริงมันไม่ได้มีแค่เรามันมันมีการมันมีคนอีกไม่รู้กี่คนนะครับดังนั้นเรื่องนี้ผมผิดครับ พี่หมอคะอยาเนเะบอกเ,เป็นเรื่องจริงไหมคะที่ทางตระนเขาสร้างความขุ่นข้องหมอก,กันกับทางครอบครัวเราจะเป็นสะไที่เราต้องตัดสินใจเดิมมั้ยมันมันเป็นเรื่องธรรมดาครับ <S <S ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราเวลารักกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันมันต้องศึกษาเรียนรู้กันมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีมีเรื่องที่ทําให้เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจแต่ แต่ตลอดระยะเวลาที่ที่เราสองคนคบกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อโมหรือคุณแม่ผมเชื่อไหมว่าไม่มีสักครั้งไม่มีสักวินาทีไหนเลยที่ผมไม่ได้รับกําลังใจจากพ่อของโมหรือจากแม่ของผมไม่เคยมีคําพูดไหนจากทั้งสองคนที่ทําให้มันบั่นทอนเราท่านเป็นผู้ใหญ่เป็นกําลังใจให้เราในทุกๆเรื่องในทุกๆปัญหาที่ฝ่าฟันกันมาสองปีที่คบกันมา มันมีหลายเรื่องนะครับดังนั้นทั้งสองคนเป็นกำลังใจที่สำคัญมาตลอดจากนี้สุดท้ายค่ะจากนี้ไปจะไปเยี่ยมหรือว่าพูดคุยกันให้มันเคลียร์กันให้จบเรื่องจบเรื่องเคลียร์กันให้จบเนี่ยมันเคลียร์กันจบนานแล้วครับแต่การที่ถ้าเกิดว่ามันเขายังไม่สบายใจถ้าผมไปแล้วเขาดีขึ้น ผมจะไปผมไปได้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรครับอยาบอกว่าในตอนที่รักในตอนที่เราอันนี้ไม่ใช่แค่แค่เรื่องของผมนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นทุกทุกคนในเวลาที่เราได้มีโอกาสจับมือกันได้ยืนอยู่ข้างๆกันได้เป็นคู่รักกันทำให้ดีที่สุดนนเข้าใจกันให้ได้มากที่สุด วันนี้มันมันเลยขั้นนั้นมาแล้วในการที่จะกลับไปกลับไปตอนนี้กลับไปตอนนี้คุณยังกลับไปไม่ได้อยากบอกเ,อเลยโมบออะไรกับแตงโมบ้างค้าบให้นึกถึงคนที่รักเขาครับให้นึกถึงคุณพ่อเขาให้นึกถึงแฟนแฟนให้นึกถึงเพื่อนให้นึกถึงตัวเองให้ให้รัก คนกลุ่มนี้ให้มาก่านะครับเราอยู่ตรงนี้เรามีหน้าที่ที่จะทำให้คนมีความสุขมันคืองานมันคือหน้าที่ของเราทำมันให้ให้เต็มที่ครับ